ตังใน wallet เหลือเท่าไหร่
อู้
ว้าวที่ไหนเนี่ย
เปิดไกลโคตร
แบบที่แปลกประหลาดมาก เราทำอะไรนะที่นี่
ต้องไปบ้านสามหลัง
บ้านสามหลังโอเค
จิ๊บยิงแทงแซงปืนพี่โอแล้วเมื่อกี้
คุณจิ๊บเราขึ้นไปเขาสไนปะ
ไปดิ
โอเค เฮ้ยขวามือเห็นแวบๆไกลๆหายไปละ
อ้าว
ถ้ามองผิดอะวิ่งทางซ้ายวิ่งทางขึ้นเขาสไนแหละ ถ้ามองผิด
ถ้ามองผิดอ่ะ
เออแล้วถ้ามองผิดอ่ะ
ถ้ามองผิดก็เป็นใบไม้ เป็นใบไม้พลิ้วไหว
<laughs> ใบไม้มันยิงได้นะจ่าระวัง
โอ
เฮ้ยแบงค์ไปเร็ว
เฮ้ยบอส้ไอสัตว์
แบงค์ไปเร็ว
แบงกี้แบงกี้แล้วแบงกี้
แต่ไม่มี quest เหรอ
แม่งมี
ใช
ใช่
quest พี่
่
โอเค
แบงกี้ไม่พูดเลยอ่ะขึมขึม
เมมอยู่นะมันเมมวิ่งพูดไปแล้ว
อยู่ตรงใต้เขาสไนแล้ว
สู้ๆนะแบงค์รอเก็บของ
โอเค
ไอ้นี่ใครเนี่ย
เก็บ RR อยู่นะจ๊ะ
ฉันเอง
รอเอฟของค่ะ
จริงมันต้องมีคนขึ้นมาหาเราแน่
ใช่
อ้าวไอ้สองคนนั้นไปไหนกันนะ
มา
ขึ้น
มันอยู่ข้าง
ขึ้นเขา
เขา
เขา
บนเขาพี่
ทนายพี่
สไน
มันเป็นแพะภูเขา
แต่ฉันจะขึ้นแท้ภูเขาไปจากทางนี้
ใครร้องวะ
ไม่จ๋าตก
จ้า เออจิ๊บตกต่อ เออ
ไม่มีอะไรเลยอะตรงนั้นปกติต้องมีตุ๊กตา
มันขึ้นไปแล้ววะวะ
ไม่รู้
อ้าวอุ๋ยไฮ
ไง
<laughs>
ลอย อะไรแล้ว
ผมว่าเหรียญนี้มีโปร
ทำไมอ่ะ
ไม่มีของเลยข้างล่าง
มันอาจจะไม่มีก็ได้
ใครไม่ใครใครอะอ๋อพี่โอ
ไอ้
แล้วก็พี่โอไปกับแบงค์ <laughs>
ไม่ไป
ผมนึกว่าใคร
ไอ้เหี้ย
<laughs> เราจำปืนได้
เว้ยถ้าเป็นศัตรูที่ตายไปแล้ว
เริ่ม
อ้านี่แน่
ระวังหลังนะจ๊ะ
โอ
เฮ้ย SV
คน้
จี๊ดป่ะยิงให้มันตกไปทำไม
เออ
มันหล่นลงไปเองจะไม่เกี่ยว
มันลงไปเอง
แบงค์เจอบอสยัง
เจอแล้วอยู่แถวบ้านสามหลัง
โอเคเดี๋ยวช่วยยิง
อ่ามันโชคดีนะ
เอาเปล่าให้ช่วยเปล่า
ไม่ต้อง
โอเค
เออแบงค์บอกไม่ต้องเสือกเข้าใจไหม
โอ้โห เดี๋ยว
อยู่เฉยๆเถอะ
เธอมันตัวดีเลย
<laughs>
ที่ มนุษย์อยู่ไหนนะ
ใครวิ่งอยู่ข้างล่างพี่โอเหรอ
ไม่ใช่กูอยู่กับพวกมึงอยู่
ไม่ไม่ใช่
อยู่ข้างบน
ข้างบน
แล้วใครวิ่งอยู่ข้างล่างวะ
ไม่มี
ไม่เช็คว่าคน
ไม่ใช่พวกเราหรอก
Imposter
มันจะขึ้นมามันจะขึ้นมา
เอาเดจะฟัดมัน
มาแล้วจะขึ้นมาแล้ว กระโดดกระโดดอยู่ มาแล้วขึ้นมาแล้ว ถึงแล้วนะถึงตรง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใต้ดินแล้ว
ฮะ
ถึงลงใต้ดินแล้ว
ตัวเหรอ
ใช่
ใช่
ขึ้นมาสุดแล้วมันเน็ต
ตายตายมันเด็กขึ้นมานะระวัง
มันเน็ตมันเน็ต
ขึ้นมาทำไมไอ้หนุ่ม
เฮีย เออขึ้นมาทำไมขึ้นมาแล้วก็ตาย เรียบร้อยแฟงกี้
แบงค์ตายแล้วมั้ง
ใครยืนตรงนั้นวะ บอสปะวะ นะครับมั้ง
หาแม่งไม่เจอ
ช่วยมองอยู่
เดี๋ยวลงไปเก็บศพกันนะ
เข้าไปเข้าไปใกล้เกินมันได้ quest เหรอน่ะ
ไม่ได้อะ
เอ๊ะ
อยู่บนเขาอยู่ไหนวะก็หามันไม่เจอ
ที่ยิงลูกน้องมันไปตัวหนึ่ง อุ้ยหล่อเท่
มัน
หรอ
หล่อมากเลยทุกคนเหรอ
ว้าว
เลือก42นะ
ว้าวว้าวมันอ๋อผมรู้แล้วมันก็มาลาจะเติมแม่นเหมือนกันมันจะขึ้นเขามาส่องนะ
เออ
เสียใจว่ะ
แต่เจอแม่นกว่า
กู
เขาไม่มี
นี่
ผู้ชนะ
เจ้าของอะนะ
เออ
เออ
เอาเฮียน เอาเร็วเอาเร็ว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 
แล้ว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 
โอ้ตก
ไหนไหนไหน ศัตรูอยู่ใน
แน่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 
แต่พี่ลาวไม่บอกเลยเฮ้ย พี่ล่วง
ร่วง
พี่ล่วงพี่ล่วง บอกแน่
มึงจะอีสานหรือจะตายเอาดีๆดิ
<laughs>
ต้องสองเลยพี่ <laughs>
หรือผมยิงเตอร์แมนตายไปแล้ววะ
เออวิ่งเข้าโกดังมืดใครแบงค์เหรอ
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่โอยิงไปแล้วเหรอ
ผม
อ๋อโอเค
กูยิงไรเดอร์อะยิงเพื่อนเอ้ยลูกน้องมัน ข้างบนน่ะกองไม้ข้างบนน่ะ
นอนตรงศพไรเดอร์ โอ้SPD พี่โอ
วิดี
ถ้าไรเดอร์มันหายไปในตัวนึง
ไม่รู้ กูยิงให้ตัวเนี้ยที่ตาย เก่งเนี่ย มัน
โอ้ยเก็บของก่อน ลืมเลย
เลยยังไม่อยากเล่นลิงไง มาแค่เกมเดียว
มันอยู่บนรถคันไหนวะอุ๋ย
คันเนี่ย
คันนั้นแหละคันหน้าลงรถอะ
เดี๋ยว
เนี่ยอยู่ในกล่องอะนะ
คันหน้า
อ๋อเออแล้วก็อีกอันตรง checkpoint
เฮ้ยใครอยู่เขากระเป๋าวะ
ไม่มี
ไม่รู้
ไม่มี
แบงค์อยู่เปล่า
สองตัวนะ
ไม่ไม่
ไม่มี
สองตัว
ตายตัวนึง
ตายปะ
แม่งมันล็อกก็อยู่เมื่อกี้
มันกี่ตัว
เกือบละ สองตัวเห็นสองตัว
มันเขาไหม
ใครออกไปแล้วใครออกไปแล้วอ้อมหน่อยสิ
เดี๋ยวฉีกขวาให้
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไปขวาด้วย
ฉีกขวาไกลให้ ตอนแรกเขาหน้าเขาเจ็บเขาหน้าเขาเห็นข้างหน้า
อ๋อ
เห็นศพเดียว
โยเห็นสองอีกตัวไม่รู้ถอยไปไหน
เห็นสองหัวละโผล่มาสองหัว
แขนแรงหมดเด้อ
อ่ะ ยิงกู
ใครยิงอ่ะ
เมื่อกี้ใครยิง
ไม่รู้
ไม่รู้
มัน
พี่โออยู่ไหน
กูอยู่กับมึงนี่ไง
เอาเลย
เราอยู่สามคน
เอ้าปาดปืนกูอีก สแคปเล็งไปทางไอ้นี่
ใครยิง
เต็นท์
เห็นแนบไปแล้วมั้ง
ไม่รู้ กำลังจะขึ้นแทนตำแหน่งมันตรงเขากระเป๋า
เออ เห็นแล้วอ๋อแถวเต็นท์ ตรงร่องอ่ะวิ่งขึ้นไปทางริมน้ำแล้ว วิ่งออกซ้ายเอาขวาเอาขวา
ป่าคือไปทางป่าใช่ปะ
ไปทางป่าไปทางบ้านลวด ไปทางบ้านลวดเฉียงไปทางริมน้ำ
เป็นไง
ริมน้ำ ไป
โอ้ ตายแล้วเหรอ
ไปแล้ว
มีเกาะแดงนะใครจะเอา ไปแก้
เฮ้ย โอ้ตกใจเลย
ผมยิง ไปแคป
กูยิงมันรู้ว่า scav ยิงมันวะ
ผมอยู่บ้านรวดแล้วหมดแล้ว
ตายหมดแล้วเหรอ
เออ
อืม
พี่อยู่สายบ้านลวด
พี่โอโคตรโหดอ่ะ
เออคนโหดเลย
โอ้โหโคตรตะลุย
เออโหดชิบหาย
อืม
โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ของกระเป๋า
อ๋อโอเค
มีอีกไหมวะ
ชิปมากลับมา checkpoint เด้อ
อ่าฮะ
อยู่บ้านลวดกำลังไปบ้านลวด
ผมอยู่ มาเลยมาเลย
รูทของมาแล้วดิ
อ้าวแบงค์นึกว่าออกไปแล้ว
ใช่
ไอ้วันนี้อ่ะ
จิ๊บจริงหรือเปล่า มันเหลือพี่กับจิ๊บ
ถ้าเสียงเหมือนได้ยินจากข้างหลังนะ
มีคนแอบตามเรามา
เหลือพี่กับจิ๊บสองคนนะ รู้ว่าโดนเพราะว่ามันตายเออ
เข้าทางเซเว่น
อ่า บอลรูซิปเหรอ
ใช่ใช่พี่ว่ารักษาตัวเองอยู่
อ๋อ
อู้อู้อู้ ใจ
เหมือนได้ยินเสียงทางโดด
เฮ้ยอุ้ยพี่ใครอ่ะ
ก
พี่ยิงเหรอู
โทษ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 
บอสบอสบอสเองบอสเอง
กูตกใจมึงเห็นมึงยิงไอ้สัส
บอสยิงตะแก๊ส
กูเปิดมาแล้วยิงเลยกูคิดว่าโดนแล้วกูโดนแล้ว
บอสยิงตะแก๊ส
ไอ้เหี้ย
เกือบแล้วพี่โอ้ นะอุ้ย
โดนไปนัดหนึ่งมึงน่ะ
สแกปได้ใช่สแคปมันใส่ นี่ว่ะ เฮ้ยพี่มีลูกย่ามาเซเว่น
ขึ้นชั้นสองแล้ว
ใช่คน
พี่เดินขึ้นไป
นึงนะพี่ มาคนเดียว มาขอตัดก่อน ตัดล่อมันเผื่อมันได้ยิน
เอ๊ะ ทำไมเสียงพี่ได้ยินตรงฝั่งรถวะ
ฝั่งรถก็มีพี่ฝั่งรถมา ฝั่งบันไดเหล็กเซเว่นก็มา มันเข้ามาในดอมแล้วล่ะฝั่ง
เดินกันเต็มเลยเนี่ย
ใช่พี่ ฝั่งไหน
ชั้นสามเปล่าวะ
ฮะใครพูดอะพี่เหรอ
มันกด ไปเปิดประตู
บอสเปิดบอสเปิดเอาของมาดั้มก่อนพี่
อยู่ชั้นบนกูว่าแล้ว พี่ลงชั้นล่างนะ
โอเคพี่ มันตายยังตายศพเนาะ
มันตายแล้วพี่
โอเคโอเคพี่
อย่าทุบเสือไปต่อ
บอสตาม พร้อมละตัดเสร็จละ
มันน่าจะขึ้นชั้น3มา
อุ้ยเฮ้ยยิงศพยิงศพไม่ใช่พี่
ตบ
ระวังชั้น2L นะพี่
อืม
ดู3 คิว
ผมขาเสียงจี้อ่ะ งีอยู่นั่นแหละ
มันมียาป่ะพี่
ดูให้ กันแตกเดี๋ยว มี
พี่เสียงเดินป่ะวะ
เป็น 400 เลย ไหน
ไม่แน่ใจไม่มีใช่ไหมพี่อยู่ไหน
มีอยู่ในลิกมันนะ
โอ้ตรงนี้ก็มียาหาลืมดู โอ้แมกนัมมันเหินมากเลยพี่ใช้ไม่เป็น
ถ้าคนเล่นยิงหัว
โย
เขาก็จะมีเจ้าแรกที่ถึงดอมสองด้วย
ใช่มันจะถึงพร้อมเราถึง3มันถึง2แล้วพี่ว่านะ
ใช่ ถ้ามันลัดมาดอมสามมันก็จะมาทางป่า
โอ้ยมาจริงด้วยแหละตาย
ถังขยะพี่ถังขยะ
อยู่ในดอม
มันอยู่ถังขยะ
ตรงถังขยะเลย
ไม่ได้เอาเน็ตไป รุดยามา
บอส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 ยังอยู่ข้างนอกของเซเว่น
พี่ขึ้นชั้นสองอะ
เออว่าอยู่เซเว่นนะพี่
เออ
มันใช้ลูกอะไรจีบี
ลูกพีพีเอเคเล็ก
โห
พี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 
เออ อืม
มาถึงก่อนเราจริงๆด้วยไม่น่าทัก
มีเสียงสร้างสองพี่
ชั้นสองคือดอมสอง
สร้างสอง สร้างสองจะมาเวรละ
โอเค เข้าตึกมาเลยบอส
ได้พี่
จิ๊บตายตรงไหนอะ
จิ๊บตายตรงบันได
บันไดเลย ตาบันไดเลย
ว่าเก็บศพให้ไม่ได้ มันโล่งไปอะ
เข้ามาเลยรอเล่นในดอม
เดี๋ยวพี่ว่าเข้าทางห้องน้ำ
เออ พี่อยู่ชั้นสองนะ อยู่ 2L ยังไงมันยิงไว้มันน่าจะอยากได้แหละ
เดี๋ยวพี่ ใช่
ก็อยากเก็บแหละ
อืม
เก็บเสียงอะ เขาอยู่ชั้นหนึ่งกำลัง ดู ป้อมยาม มันขยับไปแล้วมั้งพี่
มันไม่อยู่แล้วล่ะพี่ว่าเปลี่ยนจุดละ
อืม
อาจอยู่ในหลังดอมสองไม่ก็ดอมสองอ่ะ
เออ
แต่มันจะต้องจ้องมองศพอยู่แหละ <laughs> มันไปไหนไม่ไกลหรอก
<laughs>
รอบๆนั้นแหละพี่ว่า
ห่วงของเหรอ
เออ เดินฟาร์ม เป็นไม่สนใจ
นะทางสองใกล้เข้ามาแล้วพี่ มันอยู่ชั้นหนึ่งนะห้องเทคเซเว่น
เฮ้ยตายพี่ยิงคนมัน
นี่ใครยิง
ไม่รู้คนรู้
คนเหรอ
scav นะมันวิ่งมาจากไอ้
คนพี่
พุ่มศพอ่ะ
เสียงคนใช่คน
ไม่ใช่พุ่มศพเอพุ่มถังขยะ พี่ยิงนัดเดียวเลย
น่าจะตัวนั้นแหละ
<laughs> จิ๊บดูอยู่อ่ะเมื่อกี้
ตัวนั้นแหละ
ป้าแต่งตัวอยู่
โอ้โหชอบ กูไม่คิดว่าจะยิงมันโดนด้วยไอ้เหี้ย
ร้องเลยมันอะ คนมันมาไงวะพี่มันนั่งมาเหรอย่อง
มันข้ามถนน มันวิ่งข้ามถนน
อ๋อจากเซเว่นอะนะ
จาก ถังขยะจะมาเซเว่น
อ๋อทำไมบอสไม่ได้ยินเสียงวะ
มาดมจิ๊บละสิ
ไอเคเล็กใช่ไหม เดี๋ยวบอสออกไปดูศพมันนะ
ได้
บอสมันนั่งอยู่ที่ศพ
ตัวอะไรวะ
อุ้ยอะไร
ตายตัวนึง
แคปมั้งน่ะ
<laughs> นี่ถ้าบอสออกไปบอสตายเนี่ย
ไม่ใช่ scav มันหมุน ฮะ
เรา scav ป่ะพี่หรือคน
ไม่รู้เหมือนกันไกลมาก
มันนั่งหมุนหมุนอยู่ลูกข้าง พี่อ่อยเพื่อน
<laughs>
มันนั่งรู้แล้วนั่งหมุนหมุนอะ
ตึงไว้ตรงนี้ก่อน
แงคน
มีคนตายคนหนึ่ง
ชั้นสอง
ไอ้เหี้ยนี่อ๋อ scav แล้วมันหมุนทำไมอะ มีใครวะ
scav พี่ scav scav scav
โอเค
มันหมุนทำไมอะตัวเนี้ย
เห็นไหมเห็นมันหมุนไหม
เห็น หมุนเป็นลูกข่างเลยคน
คนเหรอ
scav
อ้าว
ไอ
ฮะ
ตัวที่สองอะเหรอเนี่ยตัวเนี้ย
เออ
ไอตัวนั้นน่าโดน scav ยิงตายไหม ที่นี่น่าจะ scav play จิบเลย
เขาใหญ่ซะด้วย
อืม
เกินป่ะ
scav play จริงด้วย
ได้ โอเค
เฮ้ยทำไมเกิดเร็วจัง โอ้โหจัด
คนแรกตาย
นี่แหละคนแรกเชื่อเถอะ <laughs>
จังหวะโคตรดีอ่ะแบบว่า พี่เปิดอุ้ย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 
อุ้ย
นั่นไงโคตรดีเลยจังหวะ